สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋ค่ะ <laughs> ตอนแรกมีแต่คนตกใจว่าไปตัดผม <laughs> คอมเมนต์เต็มเลยเพราะเองเนี่ยมันเคี่ยงมันห่อนมาที่นี่ก็ได้ว่าคิดไปคิดว่าเจ้าของผมหน่อยวันนี้ มันบ่เป็นตะเบิ้งวันนี้กระซึกกระเซิงอยู่วันนี้ทรงผมว่าที่นี่เฮากำลังสิเดินทางไปหานางเอกหมอลำผู้หนึ่งค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดเผยว่าเป็นผู้ใดนะคะ พี่น้องติดตามว่าเฮาจะไปหาผู้ใด ตอนนี้ออกบ้านมาได้ประมาณ
อีกหกร้อยเมตรกลับรถที่ซอยรุ่งเรืองสี่
สี่โลแล้วค่ะ นี่บอกครับทุเรียนขึ้นหลายเลย
เนี่ยเนี่ยก็ร่อนเนี่ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาจังพอกันค่ะ ไปหอดบ้านนั่งก่อน
ขี่มาก
ถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ห้องสิเดียว นี่นี่บอกม่วง
นี่ติดติดไอ้เนี่ยกับฟุตบาท
มาหาเพื่อนสาวค่ะมาหาเพื่อนสาว
พอดีเออ
หมดแล้วนะคะ
มันรอดตรงๆเนี่ย
เดี๋ยวทานั่งมาหมดแล้วพี่น้องหาผ้าปิดปากกันพี่น้อง เขาสิไปเขาบ้าน ตอนนี้ฝนกำลังลินนะคะ ฝนกำลังตกลินลินนะคะว้า
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านครับมาตามมาคนพ่อกันโดน
ต่อไปวะ
ไปไหนว่าไหนมาตกนี่
บ่ได้แพ็คของอยู่ว่าเสียนมาว่านางพี่อยู่ว่าสอนหน้าผู้หมวดผู้เมียง
เป็นที่ว่าพ่อนี่โต
สวัสดีค่ะนางเอก
โอ้สวัสดีหยัง
เธอเฮ็ดอีหยังนี่
ไปนั่ง
เธอเฮ็ดกิจการอีหยัง
เอาคายาเนาะ
อืมขายยา
แม่ค้าขายยา
พี่ตุ๊กเดี๋ยวหนูรอเคลียร์กับเดี๋ยวหนูขอโทษคุยหัวหน้า
อืม บ้านเขาเลยค่ะ
คือรวบรวบรวมเพิ่นไปซื้อยาแล้วบัดนี้ก็คือไอ้ทางเคลียร์บิลนี่คือบัดนี้ยาก็
แนวกินอยู่ใส่แล้วกินอยู่ใส่น้ำอยู่ใส่หมวด
ไปอ่าถ้าซื้อไปตั้งแม่นค่ะแล้วก็
เอา
คนหาแนวกินเขา
สงสัยค่ะจะเกือบหาแสน
อ้าอิหยังเนี่ย
วุ้นกุ้ง
วุ้นกุ้งคือหยัง
ผัดไทย
สูกินบ่เป็นจังซี่เปิดให้เบิ่งในแย่เปิดคือหยัง
อันนั้นแทน
หันหน้ามาทางนี้
เอา
เออพี่ไอ้นั่นแม่
โอ
ผัด้ไทยวุ้นเส้นกุ้ง
ย กินบ่เป็น กินได้แต่ตำหุ่งหิวข้าวพี่น้องเราต้องทอดไข่กินก่อน
รู้สึกว่าหนึ่งพันสองพันหนึ่งพันสอง ไม้สามอันหรอ
แต่ผมได้หนึ่งพันที่สองพันสอง
เดี๋ยวเราสิคิดเงินเราดอกเพราะว่ามันเขากับเพิ่ม
เอา
โมแม่มันเป็นโปรโมชั่นนี่นะ
เจ้าก็ให้เราสามจะไปบอกเราว่าได้สี่ ได้สามมาละพัน
ผู้เขียนรายจ่ายที่เนาะ
ว่าเราอยากได้สามก็บอกสี่ แต่เดี๋ยว
อย่างที่เก็บไว้
เออ ไม่เป็นหรอก
เพราะให้เขากับกินได้ เคยใช้ไม่ใช้
ที่เดิม
เอาเขากัน เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือเขา ข้าวเช้านะคะ ตอนนี้ สี่ห้าสี่สี่โมงแล้วค่ะ
จัดเทปอะไรนะ เทปอัดเป็นเทปแล้วก็มามาเปิด ตัวนี้คือบ่หมด
ผู้หญิงมันบ่คือผู้ชายเด้หนู
แค่ในสนาม
อยู่คือบ่หมด
เขาเด้อจ้ะ
ทุบอะไรที่กันหนู
อยากกินตำอันนั้นนะ
นางเอกเพิ่นบ่ทันได้ว่างรับแขก
ตำแบบทะเลเดือด
ต้องไปซื้อมา
เฮาก็เลยต้องกินก่อน
ตามกับซื้อเฮ็ดที่กัน
เออ
กินห้องท้องก่อน
ไม่กินแบบ
อัน
อาหารที่เราทำอร่อยที่สุด
ผ่าผ้าขาวใหญ่ๆนั่นเทลงไปบึ้มกันเนาะ
แม่มีอุปกรณ์มีสุอยาง
อืม
อืมเขาทายอยู่
อ๋ออ๋ออันนั้นอันนั้นนะ
เจ้าบวง
ไอ้ตุกเนี่ยเราเอาไปแล้วเราเอาไปแค่หกกล่องแล้วก็
นางเอกดาราธัญพร เขาทายอยู่ค่ะ
ที่เกสรซีดีแล้วก็ผ้าชุดพื้นแค่นั้นเราเอามาลูกค้าไว้เราบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์กันแล้วเดี๋ยวมืออื่นค่อยเขามาเอามืออื่นก็ได้แล้วกัน
จะอร่อย ก็เฮ็ดขายพี่น้อง แซ่บอยู่กินกับทอดไข่ค่ะ
อืม
อืม
สุภาพ
เป็นตัวตัว
ธรรม จัง
อืม อืม
แซ่บอยู่แก้วแล้วน่ะ
อยากกิน ไข่มันสวย
หนูมือวาง
ว่าในเงี้ยวดอก
อืม
คือถอดไข่สับอะ
รู้รู้แต่ว่าการตัดรู้เขาก็อันที่จริงอะรู้อยู่เด้คันบอกว่าเข้าใจว่าแต่ว่าก็คือ
บุแล้ว มันสิรอใส่ปูนบ่
การตัดสินใจในตอนพูดคุยกับ
มันบ่ปรุงบ่ไข่
กูใส่แต่ซอส
เพิ่นอะบ่เข้าใจแหมเหมือนแบบว่า
กูบ่เห็นผงชูรส
บ่มีตัดสินใจบ่ได้จังซี่แหมมันบอกบ่ถูกจังซี่นะ เออมันเป็นการตัดสินใจคือแบบว่าเป็นการพูดคือบ่เข้าใจ
ว่างานที่เรียน
แม่น เขาก็เฮ็ดเองพี่น้องตัว
เจ้าของบ้านเพิ่นนอนเพิ่นอยู่
เจ้าของบ้านเพิ่นบ่ว่าง เฮาต้องเฮ็ดกินเองเพราะว่าเฮาหิว การช่วยลดคือการเจริญเติบโตนะคะ
อ๋อ
ถ้าเฮาอดเฮาเฮาอายเฮาก็สิอด
เจ้าของบ้านเป็นแค่ผู้อาศัยเท่านั้นตอนนี้เฮาเป็นเจ้าของบ้านแทน
อืม มันน่ากินกินบ่เป็นค่ะ เค เอฟ ซี บ่เป็นอีหลี ถ้าผู้ใดมาเยี่ยมมายำหรือว่าตายไป ก็อย่าท่านหาก็แม่น เค เอฟ ซี นี่แหละ กับลาบเทากับซุปบักเขีย
ไม่ไม่ก็คือเดี๋ยวอยากจะเรียนรู้ในสิ่ง
แต่ว่าซุปหน่อไม้กินเยอะ
ชื่อในสมเนาะ
อืออื้อ
แล้ว
ชื่อในสมเนาะ
งูบ่ล่างมาจับ
เรื่องของ
อิ่มแล้วเมียบ้านกันเด้อบัดนี้
นี่
จีบเงินไว้อันอิ่มแล้ว
แม่ผมหวัง
เมียบ้านกันอิ่มแล้ว
แม่บ่ได้ดอก
ป๊าดหมาตัวบักไง บ้านนางเอกค่ะ เป็นผู้ทำธุรกิจกิจการอยู่นี่ แต่ละมื้อเธอก็สิอยู่จั่งซี้เด้เนาะ
แม่นบ่มีหมู่
ก็ไปหยังแต่ละมื้อหนูอยู่ผู้เดียวบ่
อ๋ออยู่หมู่
บ่มีหมู่บ่มีผู้ใดคบ
อยู่ในโลกส่วนตัวของเจ้าของ
อยู่ในโลกส่วนตัว
อืม
อยู่แต่กับยาเนาะ
อย่าอิหยังเว้าให้พี่น้องฟังดู หาเที่ยเพิ่นสนใจ
โอ้ยอย่ามาอ่าคือแบบว่าต้องถามก่อนว่า กลุ่มที่เบิ่งน่ะอายุจักปีเฮามี
เด็กน้อย
มีทุกรุ่นค่ะ
เป็นบ่
สบายเป็นเด็กน้อยแฟนคลับเพิ่นล่ะ
เฮามีพวกกาแฟกาแฟมียาลดหุ่นพร้อม
อืม อืม
เออมีพวกมีมีสุยางอ่ะ
สิ้นก็ขายพี่น้องค่ะเบิ่งดู
กินไหมบ่เดี๋ยวกัน
อันนี้แจกฟรีเด้มันเป็นผ้าฝ้ายเมืองหนองคายนะเนี่ย
อ๋อ
แถมไป
แถมแถมฟรีเด้อเนี่ย
ใจดู คือว่าดีแท้
แถมฟรี
เป็นผ้าถุงใช่ไหม
ซื้อเท่าไหร่จังจังสิได้แถมเบ้าโปรสู่พี่น้อง
ถ้า
เออ
ฟังโปรโปร
คันคันผู้ใดเขาไปติดตามช่องบัวแก้วเดี๋ยวเขากดมาคอมเมนต์เดี๋ยวแจกฟรีเลย
โอ้ยกดกันนะสนะ
เอามากดเดี๋ยวนี้ดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูพี่น้องนั่งเอามาแจกฟรีมัน
ซื้อเอ่อซื้อวีแม็กสามกล่องกับ
บิ๊กแม็กนี่คือหยัง
วีแม็กนี่คือยา
อย่าหยังบอกพี่น้องฟังแน่
ตัวนี้นะคะเป็นยาแก้ปวดเมื่อย
อืม
เป็นขึ้นทะเบียนยาจีอันนี้คือแบบขายตามร้านขายยาทั่วไป
อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นยาแก้ปวดเมื่อยสำหรับผู้เฒ่า
อืม
สำหรับที่พวกเฮ็ดเฮ็ดงานหนักๆนำแม่น
เฮ็ดงานหนักลูกกระโอยนั่งกระโอย
แล้วก็เฮาอายุหลายขึ้นบ่เฮาก็สิเริ่มปวดน้ำเนื้อน้ำโตจังซี่นะเฮาก็กินตัวนี้เพื่อรักษาบำรุงร่างกายอันนี้นะ
อ่า อืมกล้องละจังไดบัดนี้
สามกล่องพันสองแถมอันนี้เลย
อ๋อเนี่ยเนี่ยคือมันจังจังซี่เนาะแล้วก็แถมจังซี่
นี่ แม่น เฮาเฮาโฆษณาวิทยุทั่วประเทศ
แล้วแต่ผู้ใดสิซุ่มถือรายใดจังซี่บ่
แม่นค่ะบัวแก้วเลือกให้เอง <laughs> บ่มีสิทธิ์เลือกคือแพ็คไว้แล้วก็เลือกเอาเองนะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นเสื้อผ้า
แม่น
เป็นผ้าข้ามเนาะเขาเอิ้นว่าผ้าข้าม
แม่น
ผ้าไฟบ่
ผ้าฝ้าย
เป็นทางฝ่ายเมืองหนองคายนะ
อืม จะเฮ็ดดีได้แล้วเนาะตั้งพันเท่าใดก่อน
พันสอง
สอง
พันสองสามกล่องเป็น
เราก็หาของแถมให้คือแบบตอบแทนตอบบุญแทนคุณจังซี่เนาะเออของสมน้ำหน้าคนจังซี่นะ
ของสมน้ำหนาคุณอ๋อ
ตรงนั้น
แล้วเขาก็เก็บเงินปลายทางกับผู้เฒ่านะผู้เฒ่าสินาฮักแห้ง
อืม
เขาเจ้าแบบเขาเข้าใจในระบบแบบว่าเออ
เขาอยากเห็นของของผู้เฒ่าเนาะ
แม่นเพราะว่าคนแก่บางคนก็อ่าไม่มีแอปในโทรศัพท์
แม่น
อืมส่วนมากเขาจะอยากจะถามว่า
เขาจะ
เก็บเงินปลายทางมีบออืม
คนมีเงินสด
แม่น
แม่นผู้เฒ่าสิมักถือเงินสดแต่ก็
อืม
แม่นแม่น
เก็บเงินปลายทาง
ลูกหลานใส่มือให้ เตรียมไปไปซื้อยา
ให้ฉันซอยยังบ่นี่
ซอยซอยนั่นบ่
ซอยแพ็กเนาะ ซอยแพ็กแล้วเธอก็ติดซื้อบ่
เออแม่นแม่นเธอสิซอยซอยฉันแพ็กเลยใช่
โอเคโอเค
เรียนครับเฉลี่ยเท่าไปพุ่นน่ะไปอุบลไปยังพุ่นน่ะ
ไม่อันนั้นตอนนั้นคือไปแล่นเรื่องวิทยุ ไปแล่นเรื่องวิทยุอยู่เพราะว่า
แล้วก็ไปล่ำกินผักกาดอันเนี่ยก็ตำบักหุ่งกับผักเกษตรแกงมาใหม่
มันก็เลยไปซื้อบ้านอยู่บ้านเซ่เลย
ซื้อแล้วก่อน
ซื้อบ้านอยู่บ้านเซ่แล้วแต่บ่ได้ไปอยู่ก็เลยมาอยู่พี่เลย
โอ้เอาให้ฉันอยู่ซะ
ก็เลยให้เด็กน้อยอยู่อยู่หั่นนะ
ซื้อเลยแมันบ่
ก็ผ่อนธนาคารไหมเขาธนาคารกู้ได้ล้านสอง
มันเป็นนั่นบ้านจัดสรรเถอะ
เป็นบ้านบ้านเดียว
สัวค่อยยังดูนี่หนู
มันก็มีห้องมีสามห้องพุ่น
เอาคันบ่สอบมึงสิได้วิดีโอคลิปตินะ
บ่อันนี้บ่ได้ถ่าย
มึงถ่ายบ่น่ะ
ตายแล้ว
มึงสั่นแล้ว มึงสิได้คลิปไปลงว่าคันกูบ่สอบ
สอเฮ็ดหยัง
เออเออ
สอให้พี่น้องได้ยิน
เพื่อนสาวเอางานมาเฮ็ดพร้อม
คือแบบว่า อันนี้อิหยังแน่เนี่ยมี
ไปล่ะ
ซิน
น้ำมันมีน้ำมันหนวดน้ำเด้อ
แม่น
มื้อนี้ก็สิอ่อนอัวเด้อคัดคัด
อันนี้ก็แพ็คอันนี้เล่นวะ
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยผู้รับยาก็ถ้าเบิ่งเอาเด้อยาถือตามที่เจ้าของสั่งบ่คนแพ้กับคนใหม่ ซอยกันแพ้กันบ่แล้วไว้
อันนี้เป็นเอียง
อันนี้เป็นเกล็ดเพชร น้ำมันนวดมันบ่เฮ้ยมันคือบ่มีวะอันใดเนาะ ดีแม็กสามน้ำมันนวดสอง มันแม่นบ่เนี่ย
อันนี้คือมีกล่องเดียวอันนี้คือมีสองแบบนี้
ไหน
อันนี้คือ
มีน้ำมันนวดบ่ สาม
ถือว่าเนาะ
เออถือถืออยู่ถืออยู่ อันนี้เกล็ดเพชรด้วยเนาะ
แมน
ต้องเขียนบ่ มียาลิซิดวงน้ำเด้
โอ้ย
เลิศคือหยังนี่
อืม อันนี้ผู้หมวด
บ่เป็น
ผู้หมวดเป็นบ่คะ
บ่เปลี่ยนดอก
เอาหัวแห้งได้ละติ
โอ้ยโอ้ยฉันลองเพลงจุดไปแต่งหน้าแล้วไม่เย็นแล้ว
อันนี้ใส่อันนี้มีน้ำมันหนวดบ่
บอ อันนั้นเอียงก่อสามกล่องไหม
มื้อนี้
รับสิน
มื้อนี้สิร้องเพลงสู่ฟังบ่ฉันสิฉันสิแต่งไม้ให้
โอ้ยอันนี้
เห็นว่าก็ได้เนาะฉันมีสูตรให้ใส่อยู่ใช่บ่
คือสิเอากลุ่มแท้
เอามันมันว่า สิส่วนนอนนำพุ่นแล้ว
อืม เอาให้คุ้มเลยตัวนี้
มันมัน เออเอาให้คุ้มนะ เสร็จแล้ว มีสองน้ำมันไม่สอง ถุง คืออย่าง
เดี๋ยวพี่น้องเขาจังบอกกันคลิปหน้าเด้อเฮ็ดงานก่อน